โอ้ย มันคือใบไม้ มันเลยบ่เห็นเนาะ
ใบไม้
ใส่ ใส่ ใส่
ใส่
ใส่ละ โอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ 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 พี่เวียน
เห็ดเผิ้งน่ะ
บักหลายเลย เห็ดเผิ้งหวานจ้า เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เห็ดเผิ้งหวาน เนี่ย
เหยียบดอกนี่
เพีย เอาเหยียบตี เอาเพีย เพีย เพีย หลายๆ มา มันคือใบไม้ เพิ่นเลยบ่เห็นกัน เพิ่นมาเก็บ นี่ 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 เห็นบ่ นี่ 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 เก็บเอา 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 นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่งอีกก่อนเด้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันเป็นดอกจุ่มน้อยๆ น้อยๆ หลายๆ แหม
อีทิพย์มันบ่ได้มาสมหน้า
โอ้ บัดอยู่ใกล้ๆ หน่วยดีเนี่ยเนาะ เนี่ย ขนาดอยู่ใกล้ๆ หน่วยเนี่ย หน่วย เนี่ย อุ๊ย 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 ป่าไม้มา เพิ่นสิบ่จับเฮาหรือ <laughs> พี่เวียน นี่ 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 นี่ดอกหนึ่ง นั่น เก็บเห็ดซื่อๆ ดอกเด้อจ้า อย่าจับกันเด้อ บ่ได้ตัดต้นไม้ต้นอะไร <laughs> เข้าไป นี่ นี่ อีกอะ ดอกน้อยๆ ก็เอาโลดเปียง มันทั้งอ่อน มันทั้งแซ่บด้วย เนี่ย ใส่ ใส่ เบิ่งดู เบิ่งดู เอา เอา โอ้ เอา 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 ถ่าย เอาไปรวมกันด้วยเนี่ย
เห็ดอีหยังเด้
ไป เห็ดเผิ้งแหม อ่ะ
ถุงยางก็บ่เอามา
ถือไว้ก่อน เอากัน บ่คิดว่ามันสิได้เนาะ บ่คิดว่ามันสิมีเนาะ บ่คิดว่ามันสิมี ก็เลยบ่ได้เอามา เอากองไว้ดิ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน กำลังมันอยู่ กำลังมันอยู่ อย่าฟ้าวเด้อ กำลังพ้ออยู่ ออกไปแล้วเข้ามามันสิบ่เห็น ตุมุบตะมับอยู่เว้ย เป็นตาฮักเว้ย มันสิบ่อยู่หมู่เดียวเท่านั้นหรือไพเวียน
จ้ะ
มันสิบ่อยู่หมู่เดียวเท่านั้นหรือ ที่หาบ่เห็น เอาพี่เวียน เพียเห็ดตะไคร้อะ บักหลายเลยเพีย เห็ดตะไคร้อะ เอาแม่ เอาแม่ เอาเลย เอาแล้วหอบเอากระต่าก็บ่เอามา
เห็ดหน้าขาวดอก
เห็ดหน้าขาวติ <laughs> เห็ดตะไคร้พะนะ เห็ดมันขาวๆ เดี๋ยวเด้อ เบิ่งอีกก่อน มันก็สิอยู่แต่เลาะเลาะนี่ละเนี่ย โอ้ย แม่นหยังน่ะ แม่นหยังน่ะ ตาสะอ่อน มันเป็นหมู่ มันมีอยู่หมู่เดียวเนี่ย เพิ่นบ่พ้อเนี่ย เอ้า หมากะแล่นมานำบัดเนี่ย อ้าว มาหาเห็ดซอยติ หาเห็ดซอยติ บ้า มาหาเห็ดซอยกันเนาะ เอี้ย มันหยังหือ หยังหือไพเวียน บ่แม่น <laughs> เฮาอยู่หน่วยเพิ่นสิมาไล่เฮาจั่งใด เฮาบ่ได้ขึ้นภูเนาะ เฮาหาเลาะหน่วยเนาะ เห็ดละโงกซดน้ำโกกๆ แล้วล่ะ เห็ดไข่ เห็ดละโงกซดน้ำโกกๆ มันเป็นหมู่เนาะ หมู่บางหันมันเป็นดินซุ่มๆ มันก็เลยออกหลาย เดี๋ยวเบิ่งทางนี้อีกก่อน โอ้ แถวนั้นเพิ่นอันนั้นแล้วเว้ย เพิ่นกวาดมาเบิดแล้วเว้ย ทางพุ้นเด้ หาดีแล้วติทางพุ้นน่ะ มาหาช่วยหน่อยนะ ไม่ช่วยไม่ให้กินข้าวนะคะ น้องหมาจ้า น้องหมาเนี่ยมาช่วยหาเห็ดกันจ้า นี่บ่กล้าเข้าป่ากัน <laughs> มาหาเลาะหน่วย มาส่งลูกชายเลยมาหาเลาะหน่วยนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะไปด้านโน้นกันนะคะ ด้านนี้พอก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ